สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เซลเนนะคะ พามาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะคะ L ห้าสิบ ตู้ AIR CABIN นะคะ
นี่เจ้ของน้ำเจ้า
ตอนนี้ขนส่งกำลังนำรถลงมานะคะ
ฮอดประแดกว่า
เดี๋ยวจะมีการทดลองเปิดแอร์และเปิดเครื่องเสียงนะคะ
แอบมันตกอยู่
คันแรกของร้านนะคะ คันแรกของเลาเจริญของเรานะคะ วันนี้ส่งมอบที่อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้า
ครับ ครับเซลนี่ โตต้า สามสามเมืองครับ
คันแรกนะคะของคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะคะ สาขาอำเภอเมืองนะคะ ส่งมอบเป็นคันแรกเลยนะคะ
คาบินครับตัวนี้ครับ ไปหลังเลยครับ
ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนของตู้ AIR CABIN นะคะ L ห้าสิบ นะคะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ จะรวมอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ จะเป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ จอบหมุนแล้วก็โรตารี่นะคะ
ใส่เป็น เป็นซีน ประมาณหกร้อยครับส่วน เจ็ดพันครับ
ราคารวมอุปกรณ์นะคะ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ในส่วนของตู้แอร์จะเพิ่ม จะแตกต่างจาก ตัวธรรมดาแสนสี่หมื่นนะคะ เดี๋ยวเซลเนจะพาไปชมนะคะ ในการเปิดแอร์และเปิดเครื่องเสียงนะคะ ระบบภายในนะคะ วันนี้จะมีการทดลองเปิดแอร์และเปิดเครื่องเสียงให้นะคะ จะมีไฟนะคะรอบคันเลยนะคะ
จอบอยู่ เราเพียง มันครับ ก็ร้อยบาท
ในส่วนของรุ่นนี้ก็จะเย็นสบายนะคะ มีเครื่องเสียงนะคะ มีแอร์ปรับได้สี่ทิศทางเลยนะคะ
ยังไงเรา
เซลเนจัดให้นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถจับจองได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ รถจะเข้าอีกทีวันหลังจากวันที่หกนะคะ สามคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่จะเพิ่มเงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะไม่มีโปรฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้า ลูกค้าใหม่นะคะนะคะ ระบบข้างหน้าของตัวรถนะคะ
โอเคเลย สองโมงครับ
มาตรฐานคือเก่าจ้า
เราไม่กิน เรือแล้ว
เซลคิก เซลเล่ และเซลเอ ทีมงานมาตรฐานคือเก่าค่ะ ส่งมอบรถ ทั่วจังหวัด ทั่วประเทศนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนเราก็พร้อมส่งมอบนะคะ ลูกค้า
ครับ
ยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจนะคะ ต้องเซลเนแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ที่จะออกรถแทรกเตอร์รถขุดรถเกี่ยวนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เซลเนโดยตรงนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ เก้า สาม นะคะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี สามารถ add เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ได้เลยนะคะ
ลำปีนี้มันได้ครับ
สวยค่ะ รุ่นนี้ ส่งรายปีมีงวดย่อยนะคะ งวดย่อยจะอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้ หก ปี เจ็ด ปี แล้วก็ แปด ปีได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับลูกค้าส่งส่งเป็นรายปีนะคะ ลูกค้าเก่าก็จะมีลดดอกเบี้ยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่มีเกรดนะคะ วันนี้เนฝากไว้แค่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม คลิปหน้านะคะ วันนี้ส่งมอบรัวๆเลย หก คันนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องอัดไฟสองคันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe อ่ะที่ช่อง YouTube เซลเนเลาเจริญนะคะ ช่อง TikTok นะคะ จะเป็นชื่อน้องเนนะคะ แล้วก็ ช่องเพจนะคะคูโบต้าเครือเลาเจริญ by น้องเนเน่นะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเนด้วยนะคะ